โอ้
หวานเป็นลมขมเป็นยา
โอ้ยดูลุง
ดูลุงกินเป็นยานะครับ
ลุงกินเป็นยาแล้วตอนนี้
ไม่เอา
อ๋อ
ลุงกินเผื่อน้องมาดีละจ๊ะ
โอ้ยแบบขมมากติดฟันเลยอื้อหือดูชิด
โอ้ยจะป้อนต้นฮักทีนี้
อ่า
อร่อยมากเลยครับ
ลุงบอกว่าจะ
อ่ะดื่มน้ำนะคะ
ไปหลังกล้องลุงอยากหนีไปหลังกล้อง
เหรอมาไหมครับ
พี่แอนเก็บเก็บสายให้หน่อยนิดนึง เออ นิดนึง
โอ้ยจะไปเห็นยังงง
เออจะจริงอ่ะ เดี๋ยวต้องไปหาน้ำดื่มแล้วนะ
ผมใช่ไหม
ทานสดเลยนะคะ
ทานสด
แต่อย่าทานบ่อย เพราะว่าฟ้าทะลายโจรมันไม่ใช่งอกง่าย
อ๋อ พี่ชิด พี่ชิดแพ้ท้องไปแล้วนะครับ พี่สาปานสวัสดีครับ ชิมชิมสักใบไหมฮะ
โอ้ยพี่เป็นคนถอนมา
อ๋อ เอาเอารีบเอาไปปลูก ไม่รีบรีบเอาไปปลูกนะ
กินเยอะจะถอนมาเยอะกว่านี้
อ๋อ รีบเอาไปปลูกนะ เดี๋ยวมันจะตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่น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 ตามหาลุงถามหาแล้ว
เอ็กซี่เอ็กซี่น้ำล้างข้อมาแล้ว
อ่ะ หลายงวด
เอาแม่เอาแม่เอาแม่เขาจะกินก็ละสี่ใบ
นั่นพี่ชิด พี่ชิดขมคอ
เอากินเขาจะกินเมื่อเร็วนี่นี่นี่ยอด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 
เอาขาตั้งกล้องพังเลยนะครับ
เดี๋ยวไป หาน้ำกินก่อนนะพอดีกินไปไป
ไปก็กินแล้วลุงก็กินแล้วพี่อ๋อก็กินแล้วเหลือเจ้าอันนั้นออกจากแกงเข้าไป
ขาตั้งกล้องพัง
เนื้อหัก
เหลือห้า
เอาไหนบอกว่าไทยบ้านนอกมีคนตัดตรงผมลุงหมดแล้วทำไม
ออกจากแก๊งเราไป
อ่า
ถ้าคุณไม่กินคุณออกจากแก๊งเราไป
ผมพอเลยอ่ะ
ฟ้าทลายโจรนะครับทุกท่าน
แก๊งเราไป
โอ้ย
เอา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 
เป็นลมเป็นยาเท่าเท่าหมาเที่ยวใส่ได้เท่า
ผมมา
เดี๋ยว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 เอาไว้ข้างซ้าย
เออ
เปิดหน้าเดี๋ยวนี้จะเอาไว้ข้างซ้ายเจ้ายักษ์โกงเจ้ายักษ์โกงเจ้ายักษ์โกง
ยังไม่คืนเลย คืนแล้วเหรอ เอาไว้ข้างแมสโอ้โหย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมมากเลยค่ะตอนเนี้ย
โอ้ย
ตอนนี้กินน้ำ
ขาตั้งกล้องพังนะครับ ขออภัยนะ
ไม่ดอกคอยก็กินมาแล้วคอยบ่ยอมคอยไม่ดอกเร็ว
บางอย่างมัน
พี่อ๋อพี่อ๋อวางเลย
เอาไปกินยังอ่ะ
ว่าได้กิน
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ่ะ
พี่กินซอย
บางเครื่องดื่มบางอย่างมันมีรสชาติขมถ้ามันไม่เย็น
เปิดแมส
หาน้ำแข็ง
เปิดแมส
ติดเลยอะ
แมสเขาจะกินด้วยบริสุทธิ์ใจเขาจะกินกันทุกคน
หมาเหี่ยวใส่
อาจารย์เนี่ยได้ถือขับออกจากแกล้งเลย
ให้ยอดน้อย
ไข่ไข่บอยอมเนี่ยไข่ขมข้ออยู่ไม่เลี้ยวอยู่
ผมเลยน่ะ
ไอ้เมียจะอะไรให้
เลย
กินจริงครับคราวนี้
เร็ว
ฟ้าทลายโจร
ยำบอมเนี่ยยำห้ามเกิน
ดูช่างพง
ยำยำยำนี่
ไปกินแต่มะขามใช่ไหม
เคี้ยวกิน
สมบ่เป็นไง
ดูช่างพงดูหน้าช่างพงก่อนค่ะ
เคี้ยวเลยเอาไว้ที่กระพุ้งแก้ม
เออ
อ้าว
ได้แล้ว
นี่มานะเอามาทั้งต้นเลย
ลุง
จะจะกินใช่ไหม
จะเอาไปปลูก
อ๋อ ดีดีเอาไปปลูก
เดี๋ยวคอยห้างคอยยำไม่ได้
นี่นะพี่มานา
ของแท้ใช่ไหม
เป็นของแท้ แค่เห็นใบก็รู้แล้วว่าใช่
ทดสอบทดลอง
ผมผมเคยผมเคยเอาไป ผมเคยเอาไปต้มใส่น้ำอยู่ เวลาเป็นไข้นะ
เอาไปปลูกครับ เอาไปปลูกครับ
นั่นช่างพงช่างพงไม่ไหวแล้วนะคะช่างพงไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวอดิศรทดสอบนะฮะเดี๋ยวจะทดสอบ
จริงจริง
ครับอีกใบครับผมใบสองยังไม่ผมครับผม
เสร็จแล้วนะครับ
เฮ้ยกินหมดแล้ว
ช่างพงวันนี้กินข้าวไม่อร่อยแน่เลย
ผมติดคอเลยล่ะ
ผมเลยแหละ
เพราะว่าเอาไปต้มใส่น้ำร้อน
อืม
ส่งมอบนะครับตัดฟางใส่ของ
โอ้ยกินไหมเหรออดิศร
ผม
ผมเนี่ยติดคอเลยอะ
สำหรับคนที่จะมาพักคอยที่นี่นะครับถ้ามีการเดินทางนะครับมาจากพื้นที่เสี่ยง
ห้าคนนะ
จะเป็นตำบลไหนนะครับถ้าพื้นที่ตรงนี้ว่างนะครับก็จะเจ้าหน้าที่ก็จะคัดกรองมา
แล้วเราจะไว้ตรงนี้เลยเหรอ
ก็ให้เขานอนพักนี่
ในชุดที่นอนเราเราไม่เก็บขึ้น
ก็จนกว่าจะศูนย์นี้จะปิดตัวลง ศูนย์พักคอยที่
บ่ของอันที่นี่
มือนี่มือนี่
เก็บขึ้นอยู่ครับ
ก็เดี๋ยวขึ้นอย่าง
ขึ้นข้างบนครับ
ในห้อง ผู้ใหญ่บอกว่ายัง
ยัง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 ครับ
ก็มีพะโลงเนาะ
คำคำว่ายังไม่ได้เช็ดถูแค่นั้นเองแต่ว่าเราเคลียร์พื้นที่แล้วก็ ก็ต้องรอให้ชาวบ้านเขาทำกันก่อนเสร็จแล้วของเราคงเสร็จแล้วแหละรอส่งมอบอย่างเดียว
ที่มอบ
เราก็เหนื่อยไปหลายวัน
คลิปนี้ขอคลิปเพียงแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์.
ช่องเอ็มฟิลี่นะคะสวัสดีค่ะ
โอ้ผมว่ะ
เออมันจะมูลงคอ
อ่า
มันลังคอ
ผมมาก
แม่มาของยานี่แม่
เออจนจริงอ่ะ
ติดจริง
ติดคอ
ๆ ติดคอเลยอ่ะ
โอ้ย มีอะไรแก้ไหมเนี่ย
สวัสดีค่ะพี่สุรศักดิ์สวัสดีค่ะ
ผมไปซื้อเบียร์แล้วกล่องไป
อ้าว
สวัสดีค่ะพี่ดนัยสิริศักดิ์จากพี่จะสบายดีค่ะพี่ทิพย์ผมติดปากติดคอเลยค่ะ ใช่ค่ะพี่กำปอน
ครับสวัสดีครับคุณ
ผมสุดยอดเลยนะคะ
ทองมาจากช่องมานาขอบคุณครับที่เข้ามาดันให้พี่สมรเด้อ
ยี่สิบชุด
ยี่สิบชุด ทุกอย่างยี่สิบหมด
ใครมีอะไรในรถมั้งวะ
ต้องรอนายอำเภอใช่ไหมครับพี่แอนใช่ค่ะพี่จะได้รักษาสุขภาพดีนะด้วยความ
ลูกวงลูกวงอะไรมีแกมีอะไรมากินในรถแก
ฮะมีมีมีปลาเค็มเจปลาเค็มเจช่วยได้
มีอะไรไม่รู้
ไม่ไม่ช่วยได้พี่โอช่วยได้
ช่วยได้
กินแอ
ปลาเค็มเจช่วยได้จริง
ซี่
พี่อ๋อโอเคเคลียร์อร่อยเลย
ข้างในโอเคเกี่ยว
ครับผม
ตายแล้ว
สองพันเก้าร้อยสี่
ตายแล้วโอ้
ตายตายตายเวียนหัวแล้วเนี่ย
ๆพี่อ๋อช่วยได้ หนูหนูหนูไปกินเมื่อกี้นี่ไงมันเค็มเค็มๆมันจะช่วยแก้
พี่มา
มันจะช่วยแก้
ชิมนี้ยัง
เออ มันจะช่วยแก้เลี่ยง
ผมขอ
ลุงกินไหม
มานาสตอรี่นะขอบคุณ
อ่ะอ่ะแก้เลี่ยงแก้ได้
ผมผมแก้ได้อยู่
แก้ได้จริง
เอาเอาเอากาแฟตัด
ใครอยากเป็นเจ้าภาพนะยังขาดอยู่นะครับ
ๆโอ้กินอันนี้แก้
เพราะว่าตอนนี้มีน้ำมา
เค็มเจไงมันเค็มเค็มมันแก้
เดี๋ยวผมจะให้เบอร์แม่ผู้ใหญ่นะ
โอ้โหเกือบตาย
ผมคอครับ
เวียนหัวเลยเนี่ย
สามใบอ่ะอยู่นิ่งๆเลยพี่
เวียนหัวเลยเนี่ย
นายอำเภอจะมาตอนเที่ยงนะครับ
ชิมไหม
ประสานได้เลยครับผมนะเบอร์ผู้ใหญ่
ชิมไหมใครใครจะชิมปลาเค็มเจ
อะไรนะครับ
เค็มเจ
ภายในของ
ไม่ไม่ได้ใช้ปลา
มามามา
สวัสดีครับพี่อนัญญา
ศูนย์แปดสองสี่แปดสี่สี่สอง
ส่งมอบนะครับ
ชิมไหมชิมไหม
ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวรอส่งมอบนะครับ